โอ้โห นักล่าสมบัติมาแล้วครับ พี่น้องครับ นักล่าสมบัติมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> รอบนี้มาหมดเลยครับ โอ้โห บัวรดน้ำก็เอาครับ อื้อหือ เอามาหมดเลย นักล่าสมบัติหอบเข้าออกหอบออกทุกวันครับ อีฮิชอบใจใหญ่เลย โอ้โห ของเล่นมาม่าอุตส่าห์จัดเก็บแยกเป็นหมวดหมู่อย่างดี มังกรเอามารวมกันหมดเลยครับ
Apa
ป้าป้าเจ้าขอ อืมป้าป้าชิโกโตโยป้าป้าถ้อยดิ โอ้โห อ่านหนังสือภาษาอังกฤษอะลูก อ่านคนเดียวเหรอ Reading English book เหรอ Cat
No.
mouse rat
Elephant.
rat This is a small rat ไหนอ่านสิ
Big cat.
This is a big cat. Yes, very good. This is
Is the
hmm?
small mouse.
Small rat. อ่ะ
I
The red pencil is long.
am green pencil.
Yes, the green pen is short. It is a gray.
Elephant.
Very good. It is a violet flower. เก่งมากในอ่านตั้งแต่ต้นให้ฟังหน่อย
I see,
Reading English book อ่านหน้าแรกสิลูก
I see the door.
ไหน โอ้โห โอ้โห อันนี้อะไร
Same, same door.
นะโอ้
Same, same door.
โอเค same same door โอ้โห this is the door เอามานี่แล้ว There is a car.
There
There is a
P.
pig. Very good.
There
There
is
are there are three chair. There are three chair. มีเก้าอี้สามตัวเนี่ยเก้าอี้สามตัวอ่ะน้องค่อยอ่านตั้งแต่หน้าแรกกันสิลูกนี่มันจะจบแล้วนะ นี่เหรอ อ่านนี่เหรอ Are they doctor? No, they are not. They are farmer. พวกเขาคือชาวนา That is a te เทอะไรครับ Table. This is table. Table โต๊ะไงลูก
This is a snake.
ไหน That is a snake. Wow, very good. ถูกต้อง That is a
That is a
That is a อะไรนี่อะไร
that is a dog.
ไหนไหน dog โอ้โห จริงด้วย
Puppy, puppy.
Puppy โอ้ ไหนมามาอ่านกลับหัวหน่อยก่อน These are dog มีหมาหลายตัวนะลูก มีหมาหลายตัวหมาสามตัว
ก็ชอบ
อ่ะ open open อ่ะ
ชอบ
อันนี้อันนี้
ก็ชอบยังไงก็ ชอบยังไง
This is a book ยังไงครับ
ก็ชอบยังไง
อ่ะอ่านดีๆสิครับ อ่านอ่านเด้อ Reading English book อ่ะ open open teacher อยู่ไหน teacher ไหน teacher นะ
Puppy.
Puppy โอ้โห
Puppy 是不是？
Puppy dog อ่ะสะกดให้หน่อย D D อะไรครับ
嗯，Puppy。
อ่ะ puppy อ่ะ D อันนี้อ่ะ D อะไร D
D.
D
Puppy.
ไม่ใช่มั่ว D O อ่านซินี่ตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไรอ่านดีๆมาก่อน D O G dog สุนัขไหนมามาดูนี่สิอ่ะสะกดอันนี้ให้หน่อย อ่านอันนี้ให้หน่อย อันนี้ตัวอะไร อ่านนี่นี่นี่โคจิโคจิโคจินี่แมงอะไรเนี่ยดูสิ อันนี้ตัวอะไรครับ What is this? Spelling please. What is this?
R, this R.
R. Yes, this R.
This is E. This is A. This is D.
I.
This is I.
<laughs>
This is M. This is G.
Very good.
This is
Reading.
this is E.
Very good.
This is M.
Good job.
G.
Yes. Good job.
L L.
Very good. I.
I
Yes.
S
Yes. Very good.
A
English.
A.
Yay! อันนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไร What is this?
This is B.
B
This is O.
O
This is O.
O
This is K.
K B
This is J.
R B O O K book book ห้อมหนังสือ book ห้อมหนังสือ อิสกิด็อกโว้ายอิสกิหายไปแล้วอิสกิไหนเนี่ยมองไม่เห็นอิสกิเลย โอ้ยน้องมังกรหายไปไหนนะ น้องมังกรหายไปไหนนะ ชอบชอบอิสกิด็อกโกกันนะ น้องมังกรหายไปไหนนะ ญี่ปุ่นก็ด็อกโกกันนะนะใช่นะเหมือนกับไทยเลยนะไทยกันนะ อิสกิอยู่ไหนนะ วัน
E.
กินนมหมดหรือยัง นี่กระปุกหมดหรือยัง ไปเดี๋ยวเราต้องไปล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วอิสกิปิดไฟ นะเขาจะเคาะหม้อเลยนะ หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
ชอบชอบชอบใจ
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
ชอบ animal
ชอบ animal
ชอบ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 
ชอบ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 
ชอบ animal
อือชอบ animal อย่างอื่นล่ะ ชอบชอบชอบ
ชอบ
ชอบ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 
ไดโนเสาร์
ว้าวไดโนเสาร์อย่างอื่นล่ะ ชอบชอบชอบ
ไดโนเสาร์
ชอบชอบชอบ
ไดโนเสาร์
ชอบรถดับเพลิง
วันนี้
วันนี้น้องมังกรจะมาร้องเพลง ชอบ ชอบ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 
这个
ชอบวิชาภาษาอังกฤษ
这个
อิสกิดะโกชอบชอบชอบ
หนึ่งสองสาม
ชอบชอบชอบ ชอบ
สี่
เล่นซ่อนแอบ อาจองอาจองอิจิกิดะโกน้องมังกรอยู่ไหนนะอิจิกิดะโกไหนนี่
หนึ่งสองสามสามสี่
ไหนนี่ อ่ะลองใหม่ลองใหม่หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด I am Johnny 这个鸡不在。I am 爸爸在爸爸妈妈。
คนนี้เลยคนนี้ชอบใจคนนี้หนึ่งสองสาม
八个两个八，สี่ห้าหกเจ็ดแปด
I am
ตอนนี้这个鸡不在。I am 爸爸在爸爸妈妈。
คนนี้คนนี้คน นี่ บายบาย อย่าลืมกด
Subscribe and like. Before.
Before
Subscribe.
ให้กับใคร ให้กับใคร
Subscribe.
ให้กับดาอะไรนะ
Subscribe.
กด subscribe and like อันนั่งดีๆ and like ให้
And like.
กับ
And like.
ดาดากอนอะไรนะ
Shana.
ว้าวกัน very good เอออิสกิลอลอดบายบายกับบายบายจานี่